รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อร่อยมาก
หลังจากที่เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วัฒนธรรมยั่วน้ำลายได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอาหาร แล้วก็วัฒนธรรมการกินของเกาะไต้หวัน ที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรม ทั้งจากประเทศจีนแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น สองชนชาติที่มีความเกี่ยวพันทางประวัติศาสตร์และการเมืองกับไต้หวันมาอย่างยาวนาน จึงทำให้อาหารไต้หวันมีทั้งที่ได้รับอิทธิพลจากจีนตอนใต้ที่ทานข้าวเจ้าเป็นหลัก จีนตอนเหนือที่ทานอาหารที่ทำจากแป้งข้าวสาลี และมีการปรุงการจัดสำรับที่ประณีตแบบชาวญี่ปุ่น สัปดาห์นี้นะคะ ตุนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความหลากหลายทางอาหาร แล้วก็วัฒนธรรมการกินในอีกแง่มุมหนึ่ง แต่ความหลากหลายทางอาหารของจุดหมายปลายทางต่อไปของตูนในครั้งนี้ กลับไม่ได้เกิดจากอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากต่างชาติแบบอาหารไต้หวัน หากแต่เกิดจากความหลากหลายของภูมิประเทศ ทรัพยากรอาหารอันอุดมสมบูรณ์ และภูมิปัญญาที่สั่งสมกันมารุ่นสู่รุ่นอย่างยาวนานค่ะ ที่นี่คือเมืองที่ได้ชื่อว่ามีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง แล้วก็ศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาไม่น้อยกว่า 1,800 ปีแล้ว ที่นี่คืออาณาจักรตามพระลิง ศูนย์กลางของพุทธศาสนาบนแหลมมาลายู ที่ปรากฏหลักฐานความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7 ที่นี่คือเมืองที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ผู้คนมักบอกว่าหากมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วไม่ได้มาสักการะองค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวนครก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยก็คือการมาทานขนมจีนเส้นสดที่ขึ้นชื่อของเมืองนครค่ะ แล้ววันนี้นะคะตุนก็มีนัดกับพี่สาวสองคน คือพี่นกแล้วก็พี่นนท์ที่รอบรู้เรื่องอาหารแล้วก็วัฒนธรรมการกินของชาวนครเป็นอย่างดี เพราะว่าพี่ทั้งสองคนนี้นะคะ เขาเป็นนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการของจังหวัดค่ะ
ร้านนี้ร้านดังเหรอคะ
ร้านดังค่ะ ก็คือที่นครนี้มันมีร้านขนมจีนดังอยู่สองสามที่นะคะ อีกที่หนึ่งคือขนมจีนเมืองนคร ตรงนี้ขนมจีนเส้นสดคือตรงนี้มันที่ว่าในชื่อว่าเส้นสดว่ามันคือมันทำสดๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือหมายความว่าพอสั่งปั๊บก็ทำมาเลยค่ะ ไม่ได้ทำนอนอยู่ คือหมายความว่าพอสั่งชุดหนึ่งก็ทำมาสดๆเลยบิดมาสดๆเลย แล้วก็หยิบมาเสิร์ฟอะค่ะ
ขนมจีนถือเป็นอาหารหลักของชาวเมืองนครเลยค่ะ แล้วร้านขนมจีนเส้นสดแม่แอดที่พี่นกกับพี่นนท์พาตูนมาทานเนี่ยก็เป็นร้านขนมจีนที่ขึ้นชื่อร้านหนึ่งของเมืองนคร ว่ากันว่าเส้นขนมจีนของที่นี่นะคะ ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม เพราะว่าเขาบีบเส้นกันสดๆ ต้มกันสดๆ ให้เห็นควันขโมงที่หลังร้านแบบนี้ทุกวันค่ะ ตูนนี่เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวเลยนะคะ ต้องสั่งชุดใหญ่มาทานเลย ซึ่งขนมจีนชุดหนึ่งก็จะมีเส้นขนมจีนให้1ตะกร้า น้ำยา3ชนิด คือน้ำยากะทิ น้ำพริก แล้วก็น้ำแกงพริก เสิร์ฟพร้อมกับผักเหนาะหรือว่าผักเคียงถาดโต ที่มีทั้งผักสด ผักดอง แล้วก็ผักลวกราดน้ำกะทิ ให้เติมกันได้แบบไม่อั้นด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่ที่ว่าผักเหนาะ
ค่ะนี่คือผักเหนาะค่ะ
เดี๋ยวไว้แถวๆนี้ แล้วผักเหนาะนี่มีอะไรบ้างอะคะ
อันนี้มีสตอนะคะสตอนี่คือของนครเลยนะคะส
ค่ะ ค่ะ
ตอแล้วก็มีใบมะกอกนะคะนี่คือบัวบกรู้จักคะใบบัวบกบัวบกที่เรานะแล้วก็มะม่วงหิมพานต์นะคะ
อืม บัวบกค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยมะม่วงหิมพานต์
มะม่วงหิมพานต์ค่ะก็เราเรียกว่าหยาร่วง
อย่าร่วง
หยาร่วง
และอันนี้อะคะ
อันนี้คือลูกจากดองค่ะลูกจากดองหากินไม่ได้ที่ไหนนะคะ
ลูกจากดอง
ต้องมาที่นี่ค่ะ
เหรอที่นี่หมายถึงว่าที่นครหรือที่ร้านนี้อย่างเดียว
ที่ร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้
ค่ะ
ร้านขนมจีนในเมืองนครแทบทุกร้านนะคะ จะต้องมีถาดผักเหนาะวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ เพราะว่าคนนครเขาชอบทานผักพื้นบ้านแกล้มกับน้ำยาขนมจีนรสชาติเข้มข้นค่ะ
อันนี้เป็นน้ำยากะทิสีจะเหลืองๆนะจะไม่เหมือนน้ำยากะทิทางภาคกลางจะสีส้มๆอันนี้มันเหลืองอะไรอะคะ
ส้มๆนะคะ มันเหลืองขมิ้นนะคะ
เหลืองขมิ้น
ขมิ้นค่ะแต่ก็ใส่ไม่เยอะ
คำใหญ่อะ
คือเขาบอกว่าถ้าอร่อยนี่ถ้าน้ำกะทินี่ก็จะกินกับน้ำหวาน
อ๋อ
เขาเรียกว่าผสมกันนะคะ
ผสมกันก็ได้
ผสมกันก็ได้
อ่ะชิมกัน อันนี้สูตรนครไหมคะหรือว่า
ค่ะนคร
นะ ตูนชอบนี้มากเลยอ่ะเขาเรียกผักต้มกะทิอะค่ะผักอะไรนะคะ
เขาเรียกผักลวก
ผักลวก
นครเขาจะเรียกว่าผักลวก
ผักลวกเดี๋ยวชิมอันนี้ชิมน้ำพริก น้ำหวานใช่ไหมคะน้ำหวาน
ขนมจีนน้ำพริกแล้วก็ขนมจีนน้ำยานะคะ เป็นอาหารที่สามารถหาทานได้ในทุกภาคของประเทศไทย แต่ว่าในแต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป เสน่ห์ของขนมจีนน้ำยาปักใต้เนี่ยจะอยู่ที่กลิ่นหอมแล้วก็สีเหลืองน่าทานของขมิ้น ความเผ็ดร้อนของเครื่องพริกแกง แล้วก็ความหอมมันจากกะทิที่เข้มข้นทำให้เวลาทานนะคะ จะไม่ต้องราดน้ำยาในปริมาณเยอะๆเหมือนทางภาคกลาง นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่มีภูมิประเทศที่หลากหลายค่ะ แตกต่างกันไปตามลักษณะของเทือกเขานครศรีธรรมราช ซึ่งหลักๆก็จะมีอยู่ 3 ส่วน คือส่วนที่เป็นป่าบริเวณเทือกเขา ส่วนที่เป็นที่ราบชายฝั่งด้านตะวันออก แล้วก็ส่วนที่เป็นที่ราบลุ่มทางด้านตะวันตก อาหารแล้วก็วัฒนธรรมการกินของคนในแต่ละพื้นที่เหล่านี้ก็เลยแตกต่างกันไปด้วย ซึ่งสถานที่หนึ่งที่รวบรวมความหลากหลายของอาหารแล้วก็วัตถุดิบจากทั่วทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชเอาไว้มากที่สุด ก็คือที่ที่พี่นกพาตุนมาที่นี่เลยค่ะ ตลาดคูขวาง ตลาดคูขวางเป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์บนถนนพัฒนาการคูขวางค่ะ พี่นกบอกว่าที่นี่รวบรวมของดีของเมืองนครเอาไว้เกือบจะครบถ้วนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตลาดนี้เขามีขายทุกอย่าง ตั้งแต่ของสดของแห้ง เครื่องปรุง ไปจนถึงกับข้าวแล้วก็ขนมหวานพื้นถิ่นของเมืองนครค่ะ สิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดเมื่อพูดถึงอาหารของเมืองนครศรีธรรมราช ก็คือรสชาติอันจัดจ้านเผ็ดร้อนของเครื่องแกง ที่เป็นเครื่องปรุงพื้นฐานของอาหารหลากหลายชนิดของที่นี่ค่ะ ซึ่งเมื่อพูดถึงอาหารของเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ก็คือรสชาติที่เปรี้ยวจัด เค็มจัด แล้วก็เผ็ดจัด โดยรสเผ็ดนะคะจะมาจากพริกขี้หนูสด พริกขี้หนูแห้ง แล้วก็พริกไทยที่อยู่ในเครื่องแกงแทบทุกชนิด รสเค็มจากเครื่องปรุงอย่างกะปิ เกลือ แล้วก็น้ำบูดูที่ได้จากการหมักปลาทะเล คล้ายๆกับปลาร้าของภาคอีสาน และรสเปรี้ยวจากมะปลิง มะขามเปียก มะขามสด ระกำ ไปจนถึงน้ำส้มที่หมักจากน้ำหวานของต้นจาก และด้วยความที่อาหารมีรสชาติจัดจ้านแบบนี้ คนที่นี่เขาก็เลยนิยมที่จะทานผักเคียงหลากหลายชนิดควบคู่ไปด้วย เพื่อช่วยลดความเผ็ดร้อนลง ซึ่งที่ตลาดคูขวางเนี่ยก็มีผักพื้นบ้านขายเยอะมากๆ แล้วก็มีหลายชนิดเลยค่ะที่ตูนไม่เคยรู้จักมาก่อน
ผัก หน้าตาแปลกๆเพียบเลยค่ะพี่นก ผักอะไรที่นิยมทานกันอีกบ้างคะ
นี่ยอดหมรุย
ยอดอะไรนะคะ
ยอดหมรุย
หมุย
หมรุยหมรุยมีรอเรือด้วย
อะไรอะ
<chuckles> หมรุย
มอม้าแล้วมีรอเรือด้วย
มอม้ารอเรือสระอุและก็ยอยักษ์
มอม้าควบกล้ำด้วยเดี๋
<chuckles> ควบกล้ำด้วย
ยวตูขอตั้งยอดหมุย
ยอดหมรุย
ยอดหมุย
หอมมาก
หอมแบบสมุนไพรสดชื่นสดชื่นอะไรเงี้ยอันนี้ทำอะไรทานคะ
หอมแบบสมุนไพรค่ะ อันนี้ก็เป็นผักเหมือนกันค่ะผักเครื่องเคียง
อ๋อ
เรียกว่าผักหนอกค่ะอยู่ในประเภทของผักหนอก
ผักหน่อเหมือนกัน แล้วก็
ยอดยาร่วง
ยอดยาร่วง
<chuckles> ค่ะมะม่วงหิมพานต์ <chuckles> แต่ทางนี้เรียก
อ๋อ ยาร่วง
ยาร่วงค่ะ
ยาร่วงนี่คือเฉพาะนครหรือว่าทางใต้เขาเรียกกัน
ถ้า ตอนเมื่อก่อนนครเยอะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะไปหลายที่เพราะว่าไอ้ตัวเม็ดมันนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยราคาสูงมากเขาก็เลยปลูกเป็นธุรกิจนะคะหลายๆที่ก็นำไปปลูกเนี่ยค่ะตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าใบราค่ะ
ใบอะไรนะคะ
ใบราบ้านเราเรียกใบรา
อันนี้คือใบยี่หร่าตุนเห็นอีกทีก็อยู่ในแกงแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้จะเผ็ดจะร้อน
คือเป็นใบแบบนี้
ก็ใส่ในแกง แกงคั่วแกงคั่วปลาดุก
อืม
นะคะ
คือรสชาติเผ็ดร้อนของแกงคั่วพวกแกงคั่วปลาดุกอะไรเงี้ยคือมาจากไม่ใช่มาจากพริกแกงอย่างเดียวแต่มาจากใบ
ค่ะ มาจาก
ยี่หร่า
ใบซึ่งเป็นเครื่องเคียงด้วย
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีคุณค่าทางเกี่ยวกับร่างกายนะคะทำให้ร่างกายอบอุ่นเพราะว่าความร้อนของพืชชนิดเนี้ยจะช่วยในการดูแลส่วนต่างๆในร่างกายด้วย
อืม พี่นกอันนี้คือ เป็น ผักหน้าตาแปลกมากเลย
อันนี้เป็นวัตถุดิบ ค่ะอันนี้เห็ดแคลงรู้จักไหมคะ
เห็ดแครงเหรอคะ
เห็ดแคลงค่ะอันนี้เป็นเห็ดไม่มีพิษนะคะเห็ดที่ทานได้ก็มีประโยชน์มีไฟเบอร์สูงด้วยตัวนี้ค่ะ
อืมอันนี้คือมีเฉพาะภาคใต้ปะคะหรือว่า
อันนี้ทำความสะอาด อันนี้
เพราะตูไม่เคยเห็นที่อื่น
อันนี้มันจะอยู่แถบที่เป็นชื้นๆนะคะก็น่าจะที่อื่นก็จะมีแต่ว่าภาคใต้เนี่ยนิยมมากนิยมทานกันมาก
เพราะว่าภาคใต้ฝนตกเยอะ แล้วลูกนี้
อันนี้เนี่ยลูกประ
ลูกอะไรนะคะ
ลูกประลูกประ
ลูกประ
ลูกประจะอยู่บนเขา เนี่ยกลิ่นเปรี้ยวดอง
อันนี้ลูก ไม่เคยเห็นเลยลูกประ แล้วเอามาทำอะไรทานกันนะคะ
บางทีเขามาแปรรูปคั่วก็มีนะคะคั่วแล้วก็เหมือนประเภท ถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคั่วแล้วก็คลุกกับเกลืออร่อยมากทำกรอบ
และอันเนี้ยค่ะ
ๆอันนี้สตอ
อันนี้สตอเหรอใช่เหรอ
<chuckles> ค่ะสตอดอง
โอ้ ใช่ใช่คือปกติตุนจะชินกับสตอที่แกะแล้วเป็นสีเขียวๆใช่ไหมคะอันนี้ดูเผินๆนี่เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนเม็ดขนุน
<chuckles> อันนี้กลิ่นใต้ชัดเจน อ่าอันนี้ดองแล้ว ใช่ค่ะ
แต่พอดมนี่ใช่เลย
<chuckles> ออกเปรี้ยว
ไม่ผิดแน่เป็นอันนี้เป็นสตอนะคะแต่ว่าที่อันนี้เขาดองก็คือเป็นการถนอมอาหาร
ๆนี่เขาจะ อันนี้ลูกเนียงค่ะนี่ก็แรงเหมือนกันนะคะกลิ่นเนี่ย
อันนี้ก็ลูกเนียงเหรอคะ
ค่ะอันนี้กลิ่นแรงเหมือนกัน
อันนี้ทานข้างในมันเหรอหรือว่า
อันนี้ทานข้างในมันอันนี้เป็น
อ๋อ เออนี่ก็
นี่ก็สะกิดดูว่า
เหม็นเลยอ่ะ
นี่ก็เหม็น
พี่นกเล่าให้ฟังว่าการที่คนทางภาคใต้ชอบทานผักที่มีกลิ่นแรงอย่างเช่นสตอ ลูกเหรียง ลูกเนียง แกล้มกับกับข้าวที่มีรสชาติเผ็ดร้อน จริงๆแล้วเป็นภูมิปัญญาทางด้านโภชนาการของคนใต้ที่มีมาแต่โบราณค่ะ เพราะผักพวกนี้นะคะเป็นผักที่มีฤทธิ์ร้อน ก็เลยมีคุณสมบัติในการช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ซึ่งเหมาะมากๆกับสภาพภูมิอากาศของภาคใต้ที่มีฝนตกชุกเกือบตลอดทั้งปี คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนมกราคมเลยค่ะ ที่ตลาดคูขวางยังมีอาหารแล้วก็วัตถุดิบที่น่าสนใจของเมืองนครอีกเยอะแยะเลยค่ะ พักสักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าตุนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขนมหวานโบราณหาทานยากหลากหลายชนิด รับรองว่าอาจจะมีหลายอย่างที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยค่ะ
I've made it this far. Hey.